น้องเยาให้รักพี่ก็จะเยา เอายิงเยายิงน้อยเยากันเยานานมายิงน้อยมาแสงมาเธอได้ในทุกวันเยาดวงใจของเราพี่ของกัน เอาว่าทูที่มา มาตาเรามาเราวันไว้ละกันเอาที่มองเราเขาดูโกจูโบโอเคมาตาเรามาเราวันไว้ละกันเอาที่มองเราเขาดูโกจูโบโอเค ช่วงนี้เอิร์ธให้ต่อเนื่องเลยครับผมอยู่กับน้องต่อเนื่องเลยให้ยาวไปยาวไป เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา เฮ้ยเฮ้ย
มันต้องมันเป็นยาบนยากันมือแต่มันอ่อนจะเคยไม่ทันแต่เมื่อผู้สาวหาสีบ่เดินหอ เจ้าไปในงานบ่เดินผ่านกันล้างข้างเงินกันไหลสะโทกอกสันเป็นทุ่งมีเส้นเขาตะแท้ละนอน เขาคงสิคักเขาคงสิย้ำกันอ่อนๆว่าแล้วแต่สิเฮ็ดกันโลดแต่ว่าอยากมีความมีบาดใจ ให้คนมีสันเงินเอาแน่สาวได้ฟังบ่ได้คือสวรรค์สันใดไหนไหนได้ยังเธอมีแห่งที่เราได้เด้อ กับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้าก่อนแล้ว เอาเอิ้นอายแม่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เออซื้ออายเบาๆเอาแน่เด้อยามเธอมีแห่เจ้าเอาเงินอันหากรอบ้านหลังระวังใจน้องมันแต่บางบางเงินพอกดมันตาเล็ก เงินอายบ่มาหน้าตาพานบ้านหลังน้อยบ่มีอีหยังให้เราจะอยู่กับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ มือแรงอุลาก็สิไปตามคนตามแดงกินกับเจ้าจนซอดใจกินแล้วจังแม่นแสลงใจ แต่มีแห้งแต่ใจมีเฮียลืมไอได้ได้คือสวรรค์สั้นใดไหนไหนได้ยังเธอมีแห่งคือเขาได้เด้อ กอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้าก่อนแล้ว เอาเอิญอายเด้อ อยากมาขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญคืออายเบาๆเอาในเด้อยามเธอมีแห่
เอาช่วงนี้ร้องให้ช่วยกันเถอะ
คือทนอายเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้าก่อนแล้ เอาเอินอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแห่ เจ้าเบานั้นหน้าตาก็รอปานหลังเขาหวังใจน้องมันแค่บ้าน มันก็เลยแต่ เมื่อไอ้บ่มาหน้าก็ข้างบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มียังให้เราจะติดกับเจ้าบ่าวผู้เจ้ามาแต่ง มือไล่มือละเขาสิไปเจ้าทำการแสดงเจ้าจะสอดแจ้งกินแล้วจะแสดงใจ จะดีมีแห้งจะไปมีเฮียรู้ไหมได้ไปสวรรค์ฉันไม่ได้ไหนได้ยังเธอมีแห้งคือทอดอายเด้อ พยายามเธอกอดกันกับเขา ให้หอดแฟนเขา ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอาเอิญอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญเสืออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแห้ง เอิญเสืออายเบาเบาเอาแน่เด้อยามเธอมีแห้ง
มาวัดทีต้องมีกระทงคาถามาฝากให้พี่ๆหน่อยน้องบอยโชว์คาถาไปจัดไป ช่วงนี้หนุ่มรอเราอยู่ในตรงนี้เตรียมฟังคาถาจากน้องบอยได้เลยนะครับผม
ต้องเป่าก็มองมาถ้าไม่ยอมรับพี่ระวังให้ดีนะที่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหาก็ต้องเป่าก็บอก เอาแต่จะปัดละทีเอาปัดเทเทนาเอาปัดเทียเอาปัดเทเทเอาปัดโอเอาปัดเจอเจอเจอ ถ้าเธอไม่มองแล้วก็ต้องใช้เวทมนต์จะเป่าให้สับสนร้องไห้รวนหาโอ้เพียงโอ้เพียงมันนั่นแค่บัตรที่ยา จะรักไม่รักบอกมาถ้าบอกเตะมาก็ต้องเป่าก็บอกยา อาจจะปัดละทีเอาปัดเทเทนาเอาปัดเทียเอาปัดเทเท เอาปัดโอเอาปัดเจอเจอเจอ อย่าให้ต้องรอตามของงานงานละเสียงานเสียงานเสียเวลาเวลารักให้เชื่อพี่จะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมา ทำไมจางจางเพราะตั้งเอา กำลังจะฟังทีเอาปันเทเทนาเอาปันเทเอาปันเทเทเอาปันตีเอาปันเกิดเกิดเกิดเอวมาเอวมา อาช่วงนี้มีเอวใส่เอวเลย พร้อมกันละพร้อมกันมา อย่าให้อาตังรออาตาเพราะนานนานละเตียงละเตียงละเตียวเวลาเวลารักพี่เชื่อพี่จะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาทำไมจางจางเพราะตังเอามามา เอาตามใจปันเทปันเทเทนาเอาปันเทเอาปันเทเทเทเอาปันโอเอาปันเกิดเกิดเกิด โอ้โห จริงๆเอาพร้อมกันมา
ครับผมขอบคุณด้วยนะสำหรับรอบนี้กันด้วยนี่เองนะครับบทเพลงที่แนะนำกันมากับทางด้านของครบซ้อนกันด้วยนะครับนะแล้วก็รวบรวมมาให้เรียกว่าออกแนวคือเพื่อชีวิตกันไปนะครับนะในรอบที่ผ่านมากันด้วยนะครับนะเรียกว่ายังหนาแน่นหนาตามันเคยนะแต่มันเรียกว่าผ่านทางด้านของย้อนยุคมาแล้วก็หนาแน่นหนาตานะ
ครับ ครับผม อ่า ครับ
ร่วมสมัยเมื่อสักครู่นี้ก็ยังอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะครับยังไงขอบคุณสำหรับทุกท่านเลยทีเดียวนะครับนะขึ้นมาร่วมสนุกกันตรงนี้ด้วยนะครับยังไงก็อยู่กับพวกเราเรื่อยๆแล้วกันนะสำหรับค่ำวันนี้นะครับนะยังเรียกว่าผ่านมาครึ่งทางเท่านั้นเอง
อ่า อ่าครับผม
นะครับนะยังอยู่กันต่อเนื่องกันไปในค่ำคืนนี้กันแน่นอนนะครับช่วงนี้เดี๋ยวให้ได้พักเบรกสักนิดนึงแล้วกันสำหรับทางด้านของมิตรรักลำด้วยแล้วกัน
ครับ
ฝากงานของพวกเราสักเล็กน้อยนะครับนะกับทีมงานมังคุเทศโปรโมชั่นกันด้วยนะครับนะก็ฝากทางด้านของวันที่ 23 นี้
ครับ
นะครับนั่นเรียกว่าเพิ่มเติมขึ้นมาจากเมื่อวานนี้เองนั่นเองนะครับนะนั่นวันที่
อ่า
23 ตุลาคมนี้ด้วยนะครับอยู่กันที่ วัดทับคางนะครับหน้าเขาย้อยนะครับหน้าฐานะของงานทำบุญบ้านนอนดีเพสนะครับอยู่กับพวกเราและนางรำอีก5คณะนะฮะทีมงานด้วยกันนะครับวันที่23ตุลานะครับก็มีทีมงานของพรพรมนะครับน้องโบนะครับเพชรโสภานะจันแก้วแล้วก็ขวัญใจตันกงด้วยนั่นเองนะครับยังไงก็ไปติดตามไปร่วมสนุกกันได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกงานนะฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับพอทราบมาว่าวันนี้นี่
ครับ
ทางด้านของพี่น้อยนะพี่น้อยวัดทองนพคุณนะครับก็
อ่า
มาอยู่ในด้านหน้าเวทีตรงนี้กันด้วยนะครับนะกราบสวัสดีด้วยนะครับนะฝากงานของพี่น้อยสักนิดนึงแล้วกันนะครับในวันที่25ธันวานะครับนะอยู่ที่วัดทองนพคุณนะครับนะอยู่กับพวกเราและนางรำอีก5ทีมงานเหมือนกันนะครับในวันที่25ธันวานะครับก็คือทีมงานของขวัญใจตะกงนะครับรุ่งนภานะครับเพลินพิศนั่นเองนะเรียกว่าทั้งสาม
ครับ
เป็นตาแค่ผู้บ่าวแม่ อีสาน
ชัดช้า เรียนเชิญเลยครับผมช่วงนี้ร่วมสนุกกันทุกท่านแล้วกันนะครับผม ขอขึ้นมาจัดให้พอด้วยแล้วกันนะฮะ
ต้องมนต์เขาแล้วหรือดีหรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์ของเขาหรือดีหรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตายิ่งชาทุกใจแท้จ้องตาใจเป็นไปตาแท้ผู้บ่าวแม่อีสานบ้าน
ไปกันต่อในจังหวะรำวงกันบ้างครับผมในช่วงนี้เอาใจคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะ
จ้า
สวยเหมือนเดิมจ้า เรียนเชิญเลยครับผมมาช่วงนี้ เดี๋ยวเรากันยัดยุคตะวันตะมากันบ้างแล้วกันนะฮะ นานๆเจอกันสวยละวันเอาเลือมองไม่เบื่อยิ้มระเบื่อเมืองเดิมตาคมมาความสวยสาวมาเติมสวยเหมือนเดิมครั้งแรกเริ่มพบกัน พอเจอยืนตึงนึกว่าลืมพี่แล้วยินเสียงแผ่วเธอแต่แล้วใช่ไหม เริ่มระรวยเธอยิ้มสวยลาวัน เห็นไรฟันสวยเหมือนจันทร์คืนเพ็ญ อามองไม่เบาแต่มองมาจ้องตั้งแต่แรกเห็นสวยอะไรอย่างนี้ ไม่รู้จะพูดเล่น งามผุดของผิวพรรณล้ำลาวันไม่เว้น ของเหมือนจันเพ็ญลอยเด่นกลางดาว เจอกันจางจางสวยก็ยังไม่หายมองไม่ได้เหลือบจะไม้ผิวเปล่า ของโสภาหยาดในตาคมมา รู้ไหมเล่าหุ่นสวยสาวเหมือนเดิม มา ยกไว้ เฮ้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 ชัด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  นานๆเจอกันสวยละวันเอาเหลือมองไม่เบื่อยิ้มระเรื่อเหมือนเดิมตาคมว่าความเป็นสาวมาเติมสวยเหมือนเดิมครั้งแรกเริ่มพบกันนะพอเธอยืนซึ้งนั้นวันเลยไม่แล้วยินเสียงแผ่วเธอแต่แล้วใจสั่น เรื่องระรวยเธอยิ้มสวยลาวัน เห็นขี้ฟันสวยเหมือนจังคืนเพ็ญ
เมื่อกี้การกดมาต้องแปรงฟันอยู่
อามเอาไปเฝ้าแต่มองจ้องตั้งแต่แรกเห็น สวยอะไรอย่างนี้ ไม่รู้จะพูดเล่น งามผุดผ่องผิวพรรณล้ำลาวันไม่เว้น ผ่องเหมือนจันเห็นลอยเด่นกลางดาว เจอกันหลับจังอาจังสวยก็ยังไม่หายมองไม่ได้เหลือบจะไม้ผิวเปล่า ของโสภาหยาดในตาคมวาว รู้ไหมเล่าหุ่นสวยสาวเหมือนเดิมมา เฮ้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  ไปกันต่อนะจังหวะไม้ยอกกันบ้างแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ขอขึ้นมาใจให้กับเราก่อนด้วยกันนะฮะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เฮ้ย มองมองตาแล้วยิ่งพาเราเธอสั้นมองมองน้องอยู่นานสักนานมาประทานวันใจ งามงามจริงโอ้แม่อยากยิงอยากยิงชิดใกล้ยามจะยิ้มหมดใจเธอทำใช่ไหนในห้องเบาๆทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อยแล้วก็แม่น้องยาวใช่เอาพี่จะมามาร้องมาเราให้เธอรำคาญมีคู่หรือยังตาหวานหรือที่บ้านเธอมีคนรอตามตามตามไปนี้จะตามไปทำแม่มองกลัวมาเจออต่อถึงมีและน้องได้ดูติดแปลตายตายตายเสียแล้วเสียไปต้องตายแน่แน่ใครจะเลี้ยงฉันแลฉันเงยฉันแย้ได้แค่มองตา ไปเจอกับทางยอดเพื่อนด้วยกันนะฮะ เอาเป็นไว้จ้ามา